ไอ้เบนซ์เพื่อนรัก มึงจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะเว้ยเพื่อน ข้าวมึงก็ไม่มีกินเงินมึงก็ไม่มีใช้อ่ะ กูขอร้องละมึงช่วยรีบออกไปหางานทำเถอะเพื่อนไม่งั้นอนาคตมึงจะทำยังไงวะเพื่อน
นี่มึงช่วยหยุดบ่นสักทีได้ไหมวะไอ้แหลมแคลเซียมฮะ กูแค่มากินข้าวบ้านมึงหรือเปล่าวะทำไมมึงต้องบ่นขนาดนี้ด้วยวะ
กูแค่เป็นห่วงมึงไงถ้าเกิดว่านานๆทีมึงมากินข้าวบ้านกูอ่ะกูก็จะไม่ว่าอะไรมึงหรอกแต่นี่มึงเล่นมากินข้าวบ้านกูแบบนี้ทุกวันอ่ะกูก็ไม่ไหวป่ะ ดูดิแถมมึงยังกินเยอะกว่ากูอีกเนี่ย
กูไม่ได้กะว่าจะมากินข้าวบ้านมึงตลอดชีวิตสักหน่อย แต่ที่กูต้องมาเนี่ยก็เพราะว่ามึงชวนกูไงมึงชวนกูกูเลยมาถ้ามึงไม่ชวนกูไม่กล้ามาหรอกโจ๊ก
โอ้ยเบนซ์มึงจะไม่ให้กูชวนมึงได้ไงมึงเล่นมาจ้องกูกินข้าวแบบนี้ทุกวันอ่ะแถมยังไม่พอนะร้องโหยหวนว่าโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวอยู่นั่นแหละรำคาญมากเลย
แล้วใครใช้ให้มึงสงสารกูเองวะฮะใครใช้ให้มึงสงสารกูเองอีกอย่างนะมึงคิดว่ากูอยากมากินข้าวบ้านมึงมากหรือไงวะไอ้โจ๊กฮะ แล้วก็ มึงชวนกูมากินข้าวเนี่ยหมูสักชิ้นกูไม่มีมีแต่ผักมีแต่ผักผักผักมึงคิดว่ากูเป็นเป็นแมงแมงโบ้งหรือไงวะไอ้โจ๊กฮะ
เออถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องกินเว้ยแล้วมึงก็ไสหัวออกไปจากบ้านกูได้แล้วไป
เออ ไปก็ไปวะ มึงดูถูกกูได้มึงดูถูกกูไปนะตอนเนี้ยมึงดูถูกกูไปไม่เป็นไรเชิญดูถูกกูเลยแต่กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยกูก็จะสบายแล้วเว้ยเพราะว่ากูเนี่ย จะได้เบี้ยเลี้ยงคนชราเว้ย <laughs> แล้วไม่แน่นะชีวิตมึงอนาคตอ่ะอีกต่อไปอ่ะถึงตอนนั้นมึงอาจจะจนกว่ากูก็ได้ไม่แน่มึงจำไว้เลยนะไอ้จุ๊ก
มึงบ่นอะไรของมึงวะไอ้เบนซ์มึงอ่ะจามใส่หัวกะโหลกหนาๆของมึงเอาไว้นะว่าคนอย่างมึงอ่ะคนอย่างไอ้เบนซ์กบภูเขาเนี่ยมึงก็ได้แค่นี้แหละเว้ย
เออมึงพูดแบบนี้มึงจำไว้เลยนะไอ้โจ๊กมึงจำไว้เลย
ไปเลย
ต่อไปนะมึงไม่ต้องเดินผ่านหน้าบ้านกูนะไอ้โจ๊ก
ต้องมา ทำไมอ่ะ
กูจะไม่ทอดไข่เจียวให้มึงกิน
โอ้ยเกือบคิดไม่ทันแล้วนะเนี่ย
เราจะเป็นแบบที่ไอ้โจ๊กพูดไม่ได้ เราต้องดีกว่ามัน เพราะฉะนั้น ไปสมัครงานกันเถอะ
บอสคะคุณพี่ท่านเนี้ยเขาอยากจะสมัครเป็นเซลล์อะค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือเรซูเม่ผมครับ
คุณเก็บไว้เถอะค่ะเรซูเม่อะฉันไม่ดูหรอกฉันดูที่ความสามารถ ว่าแต่คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
อืม สัก หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
โอเคค่ะ งั้นคุณลองเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปขายให้ได้ในราคาหนึ่งหมื่นบาทหน่อยสิถ้าคุณทำได้อะฉันจะรับคุณเข้าทำงาน
โหมันยากไปไหมบอส
ยากตรงไหนก็ในเมื่อเขามาสมัครเป็นเซลล์เรื่องแค่นี้เขาก็ต้องทำได้สิ
พอ โทรศัพท์เครื่องนี้ ผมขอซื้อเองครับส่วนเรื่องเงินน่ะหักจากเงินเดือนผมได้เลยนะครับ ผมชอบมากเลยครับรุ่นแซนซุน แซนซุน
หืมฉลาดมาก
ใช่ค่ะฉลาดสุดๆไปเลยค่ะนี่คุณคิดได้ยังไงคะเนี่ยฉันยังคิดไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ทุกคนคิดได้แหละแต่คุณคิดไม่ได้เองครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณผ่านการทดสอบแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นผมขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับที่ได้ร่วมมือกัน คุณ
เออบอสคะโทรศัพท์เครื่องนั้นราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ห้าพัน ถ้าหักจากเงินเดือนมาแล้วเนี่ยเราก็ยังได้กำไรอีกห้าพัน
<laughs> สุดยอดมากเลยค่ะบอส
ธรรมดา
อันนี้สองพันแล้วเอาโทรศัพท์คืนไป เหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะบอส ได้กำไรหน่อๆไปตั้งสามพัน <laughs> ไปได้ละไป
นี่ครับบอสคุณเลขาเขามาขอซื้อต่อมือถือจากผม สองพัน บาท
อันนี้ส่วนแบ่งของนาย
ขอบคุณมากเลยครับคุณบอส งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เลิกงานจะไปไหนต่อไหม
ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้เงินมาใช้ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ได้เงินฟรีๆมา หนึ่งพัน บาท วันต่อไปเราก็แค่ไม่ต้องมาทำงาน ใครขาดทุนไม่รู้แต่กูกำไร <laughs> โอ้นี่มันเสียงหัวเราะบอสเมื่อกี้นี่หว่า <laughs> ต้องมันโต้งแล้ว <laughs>